เดี๋ยวเราจะมาค้นหากันนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมไอ้ที่มัน กระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ ซื้อมา Honda นะครับ โลโก้ นี่เลยจะซีดหน่อยนะครับ เค แซด อาร์ นะครับผม เค แซด อาร์ นี่รหัส ลูกลอยน้ำมันนะครับ คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวแกะด้านในให้ดู ใครถ้าใครสะดวกก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะง่ายนะครับ มันจะง่ายสำหรับ ใครที่ไม่อยากซ่อมนะครับผม นี่ เขามีขายนะครับผม เขามีขายนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่ง ตำแหน่งที่ อ่า ของ ของใหม่นะครับ ตำแหน่งน้ำมันหมดนะครับ อ่า นี่ฮะ ตำแหน่งน้ำมันหมดนะครับ มันจะลงแบบนี้ กระพริบอยู่นะครับ กระพริบอยู่ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งน้ำมันเต็มนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ อ่า จับไว้ สุดๆ อ่า เปิดกุญแจดูนะครับ มาดูด้านหน้า อันนี้น้ำมันเต็มนะครับ อันนี้ของที่ซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เต็มๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เลิกกระพริบแล้วนะครับ เลิกกระพริบแล้วนะครับ โอเค ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ อันนี้ แก้ วันนี้แก้ ไฟน้ำมัน ไฟ บอกระดับน้ำมันมันกระพริบนะครับ ผมก็เปลี่ยนตัว ลูกลอยนะครับผม ลูกลอย นะฮะ นี่ของใหม่นะครับ ทำลูกลอยเสร็จนะครับ ผมก็จะไปทำที่ รอบวัดไม้นะครับ ไม้ไม่ขึ้นนะครับ ไม้ ไม้เข็มเนี่ยฮะ ไม่ขึ้นนะ พี่เขาบอกว่าไม้มันไม่ ไม่วิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำเรื่องไม้แล้วก็ เปลี่ยนซีล เฟืองท้ายนะครับ ซีลเฟืองท้าย ซีลล้อตรงเฟืองท้ายนะครับ ในเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็ไอ้ รีเซ็ตลิ้นเร่งนะครับ ธรรมดานะครับผม อ่ะป๋าเดี๋ยวป๋าลองสตาร์ทให้ผมบ้างอ่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นพี่เจ้าของรถนะครับ พี่เจ้าของรถ อ่ะสตาร์ทให้ผมหน่อย แบบถูกใจไหมนะ อ่ะสตาร์ทเลย นี่ฮะ เป็นไง
เยี่ยม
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 คันนี้ทำอะไรบ้างพี่ฮะทำอะไรบ้างบอกมาด้วย
โอ้หลาย
หลายอย่างเนาะ
หลาย
<laughs>
เกือบทั้งคัน
เกือบทั้งคันนะครับ อันนี้นะครับรถคันนี้ทำเกือบทั้งคัน คันนี้ก็
อืม
บดวาล์วใหม่นะครับผม บดวาล์วใหม่บดวาล์ว ทำวาล์วใหม่ถอดวาล์วออกมาทำใหม่นะครับแล้วก็ ล้างลิ้นเร่งให้นะครับอันนี้ล้างไม่ได้ถอดออกมานะครับล้างแค่ในท่อเราผ้ายัดหมุนเอานะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ก็ทำลูกลอยนะครับลูกลอยลูกลอยตัวนี้แหละนะครับ ลูกลอยตัวนี้มันกระพริบนะครับไฟน้ำมันกระพริบแล้วก็เกน้ำเกคันเร่ง ไม้วัดรอบไม่ขึ้นนะครับไม้วัดความเร็วไม่ขึ้นนะครับ ซ่อม หลายจุดนะครับแล้วก็เบรกนะครับผมเบรกติดนะครับผม อ่าเบรกติดลื่นแล้วนะครับลื่นแล้ว นี่แหละสาเหตุหลักๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม อ๋อแล้วก็น้ำมันนะครับคันนี้น้ำมันซีลน้ำมันด้านหลังตรงล้อนี้ด้วยนะครับ อ่าในในเฟืองเกียร์นี่นะฮะ นี่ก็จบไปนะครับผมคันค่อยทำไปนะครับให้มันดีนะครับผม อันนี้ระบบน้ำก็ น้ำวนก็สมบูรณ์ดีนะครับทำเสร็จแล้วแล้วก็ลองน้ำ ทดสอบว่าน้ำมัน มีปัญหาหรือไม่นะครับน้ำไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งาน ได้ปกติน้ำไม่ดันนะครับผมอันนี้ลองแล้วนะครับ ทดสอบแล้วปิดฝาเรียบร้อยนะครับผม นี่เบรกก็เบรกใหญ่นะครับเบรกใหญ่ดีอ่ะโฆษณาไปอีก เป็นไงป๋าโอเคไหมถูกใจ
โอเค
โอเคเนาะ
ถูกใจ ถูกใจครับ
วันนี้ได้กลับบ้านแน่คันนี้กลับบ้านแล้วคันนี้
แต่นี้ได้กลับบ้านเรา
<laughs> นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ ทำทั้งคันนะครับคันนี้ตรงไหนไม่ดีผมแก้ให้นะครับทุกจุดทุกจุดนะครับผม อ่าเรื่องเงินเรื่องเงินพี่เขาว่าไม่เกี่ยงเลยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ใช่ไหม
ได้เลย ขอให้ถูกใจ
เออขอให้ถูกใจเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้เท่าไหร่ก็ได้โดยมากมาหาผมมีแต่วินมอเตอร์ไซค์นะครับใจถึงนะครับผม ทำอะไรก็ได้นะครับขอให้ถูกใจขอให้ดีนะครับแต่ว่า อ่า ให้แบบว่า ใช้แล้วทนทานนะครับนี่ผมทำให้ได้เสมอนะครับผม จุดใหญ่ๆนะครับถือว่าคันนี้ได้ทำสำเร็จนะครับทำทั้งคันนะครับเดี๋ยวแต่รอประกอบประกอบเสร็จก็ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับผมเสร็จไป หลายรายการนะครับในคันเดียว คือมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกนะครับผมมันก็จะมี ตรงนั้นเสียตรงนี้เสียนะครับแต่ว่ามันใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพที่ดีเต็มร้อยนะครับก็เลย ได้แก้กันนะครับรถคันนี้นะครับล้างเรียบล้างให้หน่อยนึงนะครับผม ก๊อกน้ำหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็ สรุปคันนี้คือ อ่า ทำปั๊มปั๊มหลังนะครับ อ่าทำความสะอาดนะครับผม ทำความสะอาดปั๊มหลังแล้วก็ ทำวาล์วใหม่นะครับ ถอดทำเครื่องวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็ reset ลิ้นเร่งนะครับนะบดวาล์วใหม่นะครับ นี่แล้วก็ต่อมาก็เป็นอ่าอะไรอะ น้ำมัน น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ มันรั่วนะครับผมเปลี่ยนซีลน้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็ อ่า คันเร่งไอ้ไม้ไม้วัดรอบนะครับ ไม้วัดรอบไม่ขึ้นนะครับ ไม้วัดรอบไม่ขึ้น แล้วก็เกียร์น้ำมันนะครับผมคันนี้นะครับ จบเกียร์น้ำมันกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ แก้ให้เรียบร้อยจบนะครับผม อ๋อราคาก็ ราคานี่ก็จะ ไม่เท่าไหร่นะครับผม อ่าค่าแรงก็ นิดหน่อยนะครับ ค่าของก็ แทบไม่มีนะครับ แทบไม่มีค่าของเพราะว่ามันเป็นการทำความสะอาดนะครับ อย่างน้อย เป็นการทำความสะอาดเฉยๆนะครับ แล้วก็ไอ้ อะไรก็ไม่มากนะครับ ไม่ได้ซื้อเพิ่มมากนะครับ แค่ประเก็น ประเก็นฝาสูบหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ ชุดลูกลอยน้ำมันนะครับนะฮะประมาณนั้นแหละนะครับ ชุดลูกลอยน้ำมัน แล้วก็ทางด้านเทคนิคก็จะเป็นการต่อสายไฟนะครับ การต่อสายไฟ ถ้าส่วนมากนะ เพราะว่าสายไฟมันขาดนะครับผม แล้วก็รื้อเยอะรื้อยากนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลานะครับผม อันนั้นคิดเป็นแต่ค่าแรงเฉยๆนะครับ เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หมดใส่กันนี้นะครับ คลิก ท่านใดมีปัญหาแบบไหนลองแวะเข้ามาถาม ได้ครับผม เผื่อว่ามีคำตอบให้ท่านได้นะครับ เผื่อว่าจะ ได้ใช้ต่อไปนะครับ